กลุ่มบริษัทศรีตรังนะคะ เปิดตัวยางมีพิกัดหรือยาง จี พี เอส นะคะ สามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับแหล่งที่มาของยางได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการรับมือมาตรการตรวจสอบยางจากทั่วโลกรวมถึงทวีปยุโรปที่เตรียมบังคับใช้กฎหมายสินค้าปลอดการตัดไม้ทำลายป่าภายในสิ้นปีนี้ค่ะ นายวีรสิทธิ์สินเจริญกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่และกรรมการบริหารบมจ.ศรีตรังแอโกรอินดัสทรีหรือ STA ผู้นำธุรกิจยางธรรมชาติครบวงจรรายใหญ่ที่สุดของโลกและผู้ผลิตถุงมือยางรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเปิดตัวยางมีพิกัดหรือยาง จี พี เอส เพื่อแสดงความพร้อมตอบรับมาตรการหรือกฎหมายจากทั่วโลกที่ต้องการตรวจสอบย้อนกลับแหล่งที่มาของยางธรรมชาติที่จำหน่าย โดยปัจจุบันบริษัทมีความพร้อมรองรับการบังคับใช้กฎหมายสินค้าปลอดการตัดไม้ทำลายป่าของยุโรปหรือ อี ยู Deforestation Regulation หรือ อี ยู ดี อาร์ ที่คาดว่าจะเริ่มมีผลบังคับใช้ก่อนเป็นภูมิภาคแรกภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะส่งผลให้การส่งออกยางธรรมชาติและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากยางธรรมชาติไปยุโรปต้องผ่านการตรวจสอบแหล่งที่มาเพื่อยืนยันว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่เกี่ยวข้องกับการตัดไม้ทำลายป่าและบุกรุกป่าสงวน นายวีรสิทธิ์บอกว่าต้องการส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมยางพาราของประเทศไทยให้มีระบบตรวจสอบย้อนกลับแหล่งที่มาของยางได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมยางพาราไทยให้อยู่เหนือมาตรฐานประเทศอื่นๆและเป็นโอกาสที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งสร้างความได้เปรียบทางการค้าของไทยไปจนถึงโอกาสในด้านราคายางที่เพิ่มขึ้นซึ่งปัจจุบันประเทศไทยถือว่ามีโอกาสและความได้เปรียบกว่าประเทศอื่นๆจากหน่วยงานการยางแห่งประเทศไทยที่ช่วยดูแลและส่งเสริมอุตสาหกรรมยางพาราไทยมาโดยตลอด ดังนั้นยางมีพิกัดจะเป็นอีกหนึ่งกุญแจที่ช่วยผลักดันให้ประเทศไทยแข็งแกร่งขึ้น ทางด้านนางสาวประภาวีศรีสุทธิพงศ์ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจบมจ.ศรีตรังแอโกรอินดัสทรีบอกว่ายางมีพิกัดคือยางธรรมชาติเช่นยาง ยางก้อนถ้วยน้ำยางสดยางแผ่นที่สามารถระบุหรือตรวจสอบย้อนกลับแหล่งที่มาของยางได้ว่ามาจากพื้นที่ส่วนไหนของใครซึ่งต้องเป็นส่วนที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยมีเป้าหมายจำนวนเกษตรกรและผู้ค้ายางที่จะทำยางมีพิกัดกับศรีตรัง หนึ่งแสน รายภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขยายเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนสองหมื่น รายภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ยางมีพิกัดยังช่วย transform กระบวนการรับซื้อยางสู่ดิจิทัลเชื่อมโยงผู้ที่อยู่ในระบบนิเวศทั้งชาวสวนยางผู้ค้ายางผู้ขนส่งยางชุมชนคู่ค้าและผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมยางสร้างมิติใหม่แก่อุตสาหกรรมยางพาราของประเทศไทยและการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมยางพาราในตลาดโลก